เอาสวัสดีครับ
น้องครับสนใจอยากจะจุ่มลาบูบูไหมจับฉลาก
ได้ค่ะ
คนละลูกคนละลูกคนละลูกอ่ะ ได้ไหมไม่ได้อ่ะอีกลูกหนึ่ง
ได้ปะวะ
อ่ะอีกลูกหนึ่งว่าไงโอ้ไม่ได้ทำ challenge ไหม
จะทำ challenge หรือเปล่า
อ๋อได้ค่ะ
ทำแล้วผ่านนะพี่จะให้เราจับอีกคนละสองลูกเลยเตะตะกร้อเป็นไปถ้าเกิดเราเตะได้มากกว่าพี่อ่ะเอาไปเลยคนละสองลูก
ตอนมสาม
แต่นี้น่ากลัว
โทษโทษโทษ
เอ้ยมากกว่าสาม
สามครั้งได้เลยอ่ะ นะครับ
เปลี่ยนตัวได้ไหมคะ
อ่าได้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 อ่า
อ่าได้
ชื่อต่อครับ
ครับผมอยู่มหาลัยไหนครับเนี่ย
ศรีปทุมครับ
โอเคครับผมเด็กศรีปทุมนี้เขาชอบเล่นกีฬาอะไรกัน
ใหญ่ก็เป็นบาส
แล้วตะกร้อได้ไหม
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
แต่ผมเตะบอล
แต่บอลใช่ไหมอ่ะโอเคถ้าเกิดเราดอดได้สิบครั้งอ่ะพี่ให้เลยห้าลูก โอ้
สามอ่ะยังยัง
เอางี้เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมให้ก็ได้อ่ะ
<laughs> มีเกมอื่นด้วยครับ
มีมีมี ปาหินสควิดเกมนะพี่จะจับเวลาหนึ่งนาทีโอเคหนึ่งนาทีเท่านั้น สามสองหนึ่งเริ่ม ได้ไหม เฮ้ยอุ้ยนิดเดียว